สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในโปรแกรม SolidWorks นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนมุมมองในโปรแกรม SolidWorks นะครับจากมุมมองที่ 3 นะครับหรือที่เราเรียกว่า Third Angle Projection นะครับสำหรับภาพนี้นะครับภาพตรงกลางของหน้าจอผมเนี่ยนะครับเป็น ภาพฉายนะครับมุมมองที่3นะครับมุมมองที่3นะครับภาพด้านบน จะอยู่ด้านบนของภาพด้านหน้า นะครับแต่ว่าภาพด้านข้างก็นะครับอยู่ขวามือของภาพด้านหน้า นะครับเช่นเดียวกันกับมุมมองที่1นะครับทีนี้เราลองมาดูมุมมองที่1นะครับหรือว่าเป็น First Angle Projection นะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือด้านบนนะครับ ด้านบนของมุมมองที่1เนี่ยนะครับจะอยู่ข้างล่างของภาพด้านหน้า นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับเราจะใช้ตัวย่อเป็น F นะครับย่อมาจาก front นะครับส่วนด้านบนก็เราใช้ตัวย่อเป็น T top นะครับ ส่วนภาพขวามือของภาพด้านหน้าเราใช้ตัวย่อเป็นตัว S นะครับอันนี้คือมุมมองที่1นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก default ของโปรแกรม SolidWorks เนี่ยนะครับที่เราทำ drawing กันแล้วมันมาเป็น อัตโนมัติให้เป็นมุมมองที่3นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับสอนวิธีเปลี่ยนให้เป็นมุมมองที่1นะครับก่อนอื่นเราต้องมี part ก่อนนะครับอันนี้ผมเขียน part มา1 part นะครับก็คือใช้ part เดิมที่เคยเขียนไว้ก่อนหน้านั้น นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาทำพร้อมกันดูนะครับ ผมไปที่ New Document นะครับจากนั้นเราก็มาเลือกในส่วนของ Drawing นะครับจากนั้นคลิกโอเคไปเลย นะครับเราก็จะได้ทีนี้ นะครับ Sheet Format เนี่ยนะครับ ตัวโปรแกรม SolidWorks เนี่ยนะครับก็จะให้เราเลือก Standard นะครับก็จะมี Standard นะครับเริ่มตั้งแต่นะครับ ANSI นะครับ ISO นะครับ Standard DIN JIS นะครับในที่นี้ผมเลือก Format หรือเลือก Template เป็น A3 นะครับ ISO แล้วกันจากนั้นเราก็ คลิกโอเคไป เดี๋ยวนะครับเราได้หน้าต่างของ Drawing มา1หน้าต่างนะครับ Model View นะครับเขาขึ้นอัตโนมัติมาให้เราปิดไปก่อนก็ได้ครับผมกากบาทปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูก่อนนะครับว่า เราจะทำภาพฉาย นะครับโดยให้ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับทำภาพฉายให้โดยอัตโนมัตินะครับ ผมมาเลือกที่ Standard Tree View นะครับจากนั้นเราก็เบลนะครับเบลเลือก part ที่เราได้เขียนเอาไว้นะครับ ในที่นี้ ผมเลือก part เดิมนะครับที่ผมเคยเขียนเอาไว้แล้วนะครับจากนั้นเราก็ Open เห็นไหมครับ ตะกี้นี้เราเลือก นะครับตัว format ของกระดาษเนี่ยนะครับเป็น ISO นะครับ แต่ว่าตัวโปรแกรมเองเนี่ยนะครับก็จะทำภาพฉายให้เป็นมุมมองที่ 3 นะครับ อันนี้ผมทำการปรับสเกลให้ ใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะได้เห็นชัดขึ้น เสร็จแล้ววิธีแก้ไข นะครับ หรือวิธีการปรับนะครับให้ภาพฉายของเราเนี่ยนะครับจาก มุมมองที่ 3 หรือว่า Third Angle Projection เนี่ยนะครับกลายเป็นมุมมองที่ 1 นะครับ First Angle Projection เนี่ยนะครับลองมาทดลองดูนะ ผมทำการคลิกขวานะ ผมทำการคลิกขวาที่ Sheet Format แล้วกัน ทำการคลิกขวาที่ Sheet นะครับ แล้วลงมาที่ Property จากนั้นเราจะเห็นว่า Type of Projection เนี่ยนะครับ มันจะมี Third Angle กับ First Angle นะครับ ผมเลือกที่ First Angle จากนั้นเรามา Apply Change นะครับ ทีนี้ ถ้าเรา อันนี้ผมลบของเดิมออกก่อนนะ ถ้าเรา ทำภาพฉายอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาก็จะมา ปรับภาพฉายให้เรานะครับ วางวิวภาพฉายเป็น First Angle นะครับ เรามาทดลองดูเลยนะครับ ผมมาที่ Standard Tree View นะครับ แล้วมาดับเบิลคลิกที่ part ที่ 1 เลย เห็นไหมครับ ของเดิมตะกี้นี้นะครับ วิวด้านบนนะครับ เขาจะ อยู่ด้านบนของภาพด้านหน้านะครับ ตัวนี้ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการปรับ สเกลเป็น2ต่อ1แล้วกันนะครับ ให้ภาพเราใหญ่ขึ้น นะครับ เราจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ move ให้อยู่ตรงกลาง template ของกระดาษหน่อย นะครับ อันนี้คือมุมมองที่1นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ วิธีการทำ drawing นะครับ ให้เป็นมุมมองที่ 3 หรือมุมมองที่1นะครับ เราก็สามารถที่จะสลับไปสลับมาได้นะครับเนี่ยคลิกขวาที่ Sheet นะครับ ลงมาที่ Property นะครับ สวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นวิธีการ เปลี่ยนมุมมองภาพฉายในส่วนของ drawing นะครับในโปรแกรม SolidWorks เดี๋ยวนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษาแล้วก็บุคคลที่สนใจทั่วไปนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ